สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวทางออกจากความทุกข์แบบที่เราเจอเจอกันอยู่ทุกวันนี้ล่ะค่ะ โดยจะอิงจากคำสอนเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดของหลวงปู่ปราโมทย์ ปาโมชโชกัน คืออยากจะเข้าใจให้ลึกกว่าแค่การทำบุญทำทานทั่วไปอะค่ะ เผื่อจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตที่มันพ้นไปจากสุขๆทุกๆแบบโลกโลกบ้าง
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะหลายคนก็คงรู้สึกคล้ายๆกัน ว่าชีวิตมันวนๆ นะ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายเอ่ออริยมรรคมีองค์แปดที่เราจะคุยกันเนี่ย ถ้าให้เปรียบก็เหมือนเป็นแผนที่ปฏิบัติเลยครับ เป็นแนวทางที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรม ที่จะช่วยนำทางเราออกจากไอ้วงจรความขึ้นขึ้นลงลงของอารมณ์ ของสถานการณ์ต่างๆ
เหมือนเป็นแผนที่ออกจากวงจร ฟังดูดีจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยแผนที่นี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นนี่มันอยู่ตรงไหนคะตามคำสอนนี้
จุดสตาร์ทเลยนะครับ คือต้องมีฐานความคิดที่ถูกต้องก่อน หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก
ใช่ครับ คือความเข้าใจเบื้องต้นว่าเอ่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันมาจากเหตุปัจจัยนะ ไม่ใช่เรื่องโชคช่วยหรือฟ้าลิขิตอะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจเรื่องเหตุและผลกรรมอะไรพวกนี้
ประมาณนั้นครับ พอเรามีความเห็นแบบนี้เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ความคิดที่ดี คือสัมมาสังกัปปะที่แบบว่าไม่โลภไม่โกรธไม่พยาบาท แล้วมันก็จะส่งผลต่อไปถึงการพูด การกระทำ การหาเลี้ยงชีพ
ก็คือสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ
ถูกต้องครับ ให้มันสุจริตไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น อันนี้คือส่วนที่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานหรือสีนั่นเองครับ
พอเรามีฐานตรงนี้ค่อนข้างมั่นคงแล้ว ก้าวต่อไปคืออะไรคะ เห็นบอกว่ามีการฝึกที่เข้มข้นขึ้น
ใช่ครับ ก้าวต่อไปนี่คือการฝึกที่ตัวใจโดยตรงเลยครับ มีอีก สาม องค์ประกอบสำคัญ คือสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ สัมมาสติ หรือการมีสติชอบ และสัมมาสมาธิ คือการมีสมาธิชอบ
ความเพียร สติ สมาธิ คุ้นๆอยู่ค่ะ
ครับ แต่ที่น่าสนใจคืออย่างสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบเนี่ย หลวงปู่ท่านสอนว่า ไม่ใช่แค่การไปนั่งสมาธิอึดๆนานๆนะครับ แต่คือความเพียรในการจัดการกับกิเลสในใจเรานี่แหละ คือเอ่อเพียรละอกุศลที่มันมีอยู่แล้ว
โอ้ละสิ่งไม่ดี
ครับ แล้วก็เพียรป้องกันอกุศลใหม่ๆ ไม่ให้มันเกิด เพียรสร้างกุศลหรือสิ่งดีๆ ที่ยังไม่มีให้มันมีขึ้น
แล้วก็รักษาสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ทำให้มันเจริญงอกงามขึ้น ทั้งหมดนี้คือการทำงานกับใจเราล้วนๆเลย
โห ทำงานกับใจนี่เอง ฟังดูเหมือนจะต้องใช้สตินำเลยนะคะ แล้วส่วนที่สำคัญมากอย่างสัมมาสติเนี่ยค่ะ เราจะพัฒนามันขึ้นมาได้ยังไงคะ
ใช่เลยครับ สตินี่สำคัญมาก วิธีพัฒนาก็คือ ไม่ใช่การไปบังคับจิตให้มันนิ่งๆนะครับ
ไม่ใช่การจ้องการเพ่ง
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นการ หัดรู้ทันสภาวะที่มันเกิดขึ้นในใจเราเองเนี่ยแหละ เช่น พอความโกรธมันผุดขึ้นมาปุ๊บ ก็แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้โกรธอยู่
แค่รู้เฉยๆ
ครับ หรือตอนที่จิตมันฟุ้งซ่านคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ พอรู้ตัวว่า เอ๊ะ เผลอคิดไปแล้วนี่ การรู้ทันแบบนี้นี่แหละ คือสติ
อ๋อ เหมือนเวลาเรานั่งทำงานเพลินๆ แล้วใจมันแวบไปคิดเรื่องอื่น พอดึงกลับมาได้ จังหวะที่รู้ตัวว่าแวบไป นั่นคือสติ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แรก ๆ นะครับ เราอาจจะรู้ช้า คือโกรธไปนานแล้วเพิ่งรู้ หรือคิดไปไกลแล้วเพิ่งรู้
ค่ะค่ะ
แต่พอเราหัดรู้ทันบ่อยๆ เข้า จิตมันจะเริ่มจำสภาวะพวกนี้ได้แม่นขึ้น เหมือนเราจำหน้าเพื่อนได้อะนะครับ เห็นแวบเดียวก็รู้แล้ว สติก็จะไวขึ้นไวขึ้นเอง
ไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากการจำสภาวะได้แม่น
ใช่ครับ แล้วการรู้ทันบ่อยๆ นี่แหละ มันจะนำไปสู่สัมมาสมาธิที่ถูกต้องโดยตรงเลย
ไปสู่สมาธิยังไงคะ ปกติคิดว่าสมาธิต้องนั่งนิ่งๆ
อ่า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ สัมมาสมาธิในแนวทางนี้นะครับ ไม่ได้เน้นแค่ความสงบนิ่งแบบนั้นอย่างเดียว แต่หมายถึงความตั้งมั่นของจิต หรือสภาวะที่จิตมันเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน
จิตผู้รู้ ค่ะ
ในขณะที่รู้ทันปั๊บเนี่ย จิตที่หลงคิดมันจะดับไปทันทีเลย แล้วจะเกิดจิตรู้ที่ตั้งมั่นเด่นขึ้นมาแทนที่
อ๋อ จังหวะนั้นเอง
ใช่ครับ จังหวะนั้นแหละคือลักษณะของจิตที่มีสัมมาสมาธิแล้ว ถึงแม้มันจะเป็นแค่ชั่วขณะสั้นๆ ก็ตาม เขาเรียกว่าขณิกะสมาธิ
เป็นสมาธิที่เกิดจากการรู้ทันนี่เองนะคะ ไม่ใช่แค่จากการกดจิตให้นิ่ง
ใช่ครับ แล้วพอจิตมันเริ่มมีกำลังตั้งมั่น รู้เนื้อรู้ตัวแบบนี้บ่อยๆ เข้า มันจะกลายเป็นฐานสำคัญเลยครับ
ฐานของอะไรคะ
ฐานของการเกิดปัญญา หรือสัมมาญาณะ หรือที่เราเรียกว่าวิปัสสนาญาณนั่นแหละครับ
ปัญญาคือการเห็นความจริง
ครับ จิตที่มีกำลังมีสมาธิตั้งมั่นแล้วนี่แหละ มันถึงจะมีแรงไปเห็นความจริงของกายของใจตามที่มันเป็นจริง ๆ อย่างแรก ๆ เลยก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า เออ ร่างกายกับจิตใจนี่มันคนละส่วนกันนะ มันไม่ใช่ก้อนเดียวกัน
แยกกายแยกใจ
ครับ แล้วก็จะเห็นลึกลงไปอีกว่า เออ ทั้งกาย ทั้งความรู้สึกสุขทุกข์ เวทนา ทั้งความคิดปรุงแต่งดีชั่วสังขาร หรือแม้แต่ตัวจิตเองเนี่ย ทั้งหมดเลย มันไม่เที่ยงนะอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไป ทุกขัง แล้วมันก็ไม่มีตัวตนจริง ๆ ให้เราไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราได้เลย อนัตตา
การเห็นความจริงคือเห็นไตรลักษณ์นี่เองที่จะค่อยๆทำให้เราคลายความยึดติดลงไปเหรอคะ
ถูกต้องครับ พอปัญญาหรือความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย มันเห็นความจริงซ้ำๆๆๆเข้าไปที่จิต จิตมันก็จะค่อยๆ เกิดความเบื่อหน่าย คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ที่เคยหลงยึดไว้
จอง เบื่อหน่ายคลายกำหนัดที่เขาว่ากัน
ครับ จนสุดท้ายก็นำไปสู่ความหลุดพ้น หรือสัมมาวิมุตติได้ในที่สุด สิ่งที่หลวงปู่ท่านเน้นย้ำมากๆในคำสอนนี้ก็คือว่า ไอกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาจากการไปอ้อนวอน ขอพร หรือทำพิธีกรรมอะไรนะ
ไม่ใช่การอธิษฐาน
ไม่ใช่เลยครับ แต่มาจากการลงมือปฏิบัติ คือเจริญสติปัฏฐาน หรือฝึกสติรู้กายรู้ใจตัวเองนี่แหละ สรุปแนวทางปฏิบัติง่าย ๆ เลยก็คือ ไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้ที่เราถนัด ไม่ได้มีอันไหนดีกว่าอันไหน
ทำอะไรก็ได้
ครับ เป้าหมายไม่ใช่เพื่อเอาสงบอย่างเดียว แต่เพื่อพัฒนาจิตผู้รู้ให้มันตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา ด้วยการคอยอ่านใจตัวเองให้ออก คอยรู้ทันจิตที่มันเคลื่อนไป หลงไป คิดไปเรื่อย
สรุปเส้นทางก็คือ เริ่มจากปรับความเห็นให้ถูก ใช้ชีวิตให้ดี มีศีลเป็นพื้น แล้วก็มาฝึกรู้ทันสภาวะจิตใจตัวเองบ่อยๆ ฝึกสติไปเรื่อยๆ จนจิตมันเริ่มตั้งมั่น รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา
ๆ ใช่ครับ
พอจิตตั้งมั่นก็เกิดปัญญา เห็นความจริงของกายใจตามไตรลักษณ์
ครับผม คือแม้แต่จิตผู้รู้ที่เราอุตส่าห์ฝึกฝนพัฒนาให้มันเกิดขึ้นมา จนมันตั้งมั่นเด่นดวงเป็นฐานของปัญญาแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายเมื่อปัญญาแก่รอบเต็มที่จริง ๆ แล้วนะครับ ก็จะเห็นความจริงอีกว่า ไอ้เจ้าตัวรู้เองนี่แหละ
ตัวรู้เองก็
ครับ ตัวรู้เองนี่แหละ มันก็ไม่เที่ยง มันก็อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์เหมือนกัน คือมันก็เป็นทุกข์ มันก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนให้ยึดถือ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องปล่อยวางแม้เกิดทางตัวจิตผู้รู้นี้ลงไปด้วย
โอ้ ต้องวางแม้กระทั่งตัวรู้ที่เราฝึกมา
ใช่ครับ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันว่า แล้วจริง ๆ เป้าหมายสูงสุดที่เราแสวงหากันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และเครื่องมือที่เราใช้อย่างเช่น จิตผู้รู้เนี่ย สุดท้ายแล้วธรรมชาติที่แท้จริงของมันคืออะไร และเราจะเกี่ยวข้องกับมันยังไงต่อไป อันนี้น่าคิดต่อครับ